ขุมพลังเหมือนเดิมครับผมประดิษฐ์เจริญซาวนะฮะแล้วก็ในส่วนของเสียงกลางก็จะเป็นของโรเยน นะครับเกือบทั้งหมดเลย นี่นะครับมิกเซอร์ตัวใหม่ครับ Soundcraft Nano นะตัวนี้ก็ถอยใหม่เลยนะครับผมสวยงามเลย
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
บรรยากาศเย็นๆครับผมอยู่กับทีมงานทวีชัยโปรโมชั่นครับวันนี้ อยู่ด้านหลังจอเลยครับผม อ่ะก่อนที่จะไปชมหนังครับผม มาเจอไข่ครับ <laughs> ไก่ใครเนาะทำไมมาไข่อยู่กลางทุ่งนาแบบนี้พี่น้อง อืมเจ๋วเลยมีทั้งหมดกี่ฟองนี่ <laughs> เอาไปต้มสะบ้อคืนนี้นี่เออนะฮะทำไมมาไข่ทิ้งแบบนี้ อืมนะฮะคืนนี้ได้ละอาหารอร่อยของทีมงาน <laughs> อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยละกันนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมพามาชมทวีชัยภาพยนตร์ครับผมอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับผมเจ้าใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้ก็ลงงานเทศมหาชาติครับผม ได้ความไว้วางใจจากทีมงานเจ้าภาพ ให้มาประดับงานในวันนี้ วันนี้อยู่ทุ่งนาเลยนะครับผมนี่นะฮะเส้นทางก็ออกจาก ไอ คิว บุรีรัมย์ประมาณหนึ่งกิโลครับผมติดถนนใหญ่เลย อืมนี่ครับตอนนี้โอ้นะฮะ สี่โมงเย็นครับผมตอนนี้ติดตั้งอุปกรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเหลือแค่ในส่วนของ ติดตั้งบีมนะครับ ระบบไฟต่างๆตอนนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่น้อง อีกสักครู่หนึ่งก็พร้อมที่จะ sound check แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับผมสวยงามจอขนาดสิบห้าเมตรครับผม วันนี้โอ้นะฮะ น่าจะ ระมัดระวังกันนิดหนึ่งครับผมลมตีเต็มลำเลยครับ นี่นะฮะตอนนี้ทีมงาน ติดตั้งบีม หน้าจอก็ในส่วนของบีม เหมือนเดิม นะครับผม โดย เสียตะนะฮะผู้บริหารไฟของเราไอ้หนุ่มไฟแรง กระดอกเกล็ดแล้วก็พวงกระดอเฮิม <laughs> วันนี้ประดับในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นบีมข้างละสองนะฮะ อีกสองตัวเอา ไว้บนทรัสหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับ ไฟใหม่ครับวันนี้พามาชมใกล้ๆเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นไฟหน้าตู้เลยครับผมแผงใหญ่เลยบละกะเลย นี่สวยงามเลย นะฮะออกแบบโดย sound engineer ของเราเออโมเดลเป็กเลยมึง <laughs> เอ้ยกิทุกดะบีโมดะเซซับยังจะนะโอ้อาจังไรสเบกเอ้ย เดี๋ยวไว้
อ๋ออยู่ตัวว่าเนาะ
<laughs> นะอันนี้ก็แผนกไฟของเรา มีต้น ผักกระแยงด้วยตรงนี้
มุดจึงละรามนาอามเลยหมดเลย
<laughs> อู้วันนี้นี่มายราบเต็มเลยครับผม อืมนะฮะวันนี้ก็ลงกลางทุ่งนาเลยครับผมอัดลมเต็มตีน อืมคืนนี้ต้อง safety กันดีๆครับไม่ต้องห่วงครับด้านหลังนี่นะฮะเหล็กค้ำนี่เกือบจะทุกต้นเลยครับผม รับประกันเรื่องแข็งแรงแน่นอนนะครับวันนี้ดินไม่อ่อนนะครับผมรถหน่วยลงได้สบาย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับบรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมก็ ทำให้ ทีมงานของเรานี่ไม่ค่อยที่จะ ร้อนนะฮะทำให้ทำงานได้สบายนะครับแต่ถ้าวันไหนนี่แบบ อากาศร้อนๆเนี่ยโอ้บอกได้เลยครับ เหนื่อยครับผมแบบนั้น โอ้ไฟใหม่สวยมากเลยครับพี่น้องเป็นแผงใหญ่เลยครับผมนี่นะฮะ ใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่ไม่เท่าตู้ลำโพงครับผมตู้ลำโพงใหญ่กว่าครับผมจินนาบ รับการพลังเสียงครับผมโดย เอส เอ นะครับ Standard Audio นะครับผมตู้นะส่วนดอกลำโพงนี่เป็นของ บี ที Audio นะครับผม เสียงกลาง P Audio ครับผม On Load รับประกันครับผมแสบดากแน่นอนฮะ โอ้ยังไม่รู้เรื่องเลยครับผม เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้มากางเต็นท์แล้ว <laughs> เอออาจารย์ตาเออ เอฟ ซี โมลืนเลย <laughs> จับจองมองหาที่นั่งเลย เอฟ ซี อืมไอ้หนุ่มผมยาว <laughs> นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบีมนะครับทีมงานมีทั้งหมดแปดตัวนะครับแต่วันนี้จะลงแค่สี่นะครับ วันนี้ก็ เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้น่าจะ เยอะนะครับ แต่ เอฟ ซี มาแล้วตอนนี้ นะโอ้นะยังไม่รู้เรื่องเลยไอ้หนุ่มผมยาวบอกจัดเลย <laughs> เออจัดเลยจัดเลยเอาเต็นท์มากางแล้ว นะครับ โอ้บรรยากาศดีครับผมวันนี้นะครับผมน่าจะไม่มีฝนนะครับผมน่าจะ ไม่มีอุปสรรค กับการทดสอบเสียงหรือว่ามอบความบันเทิงหน้า หน้าตู้ให้กับแฟนพันธุ์แท้บ้านเราได้รับชมนะครับ สวยงามเลยครับผมเครื่องปั่นไฟพร้อม อุปกรณ์ power เสียบจ้ำสายลำโพงเรียบร้อยหมด น่าจะไม่เกินอีก สี่สิบนาทีนะครับผมก็เริ่มจวดเลยนะครับตามสัญญาห้าโมงครึ่งนะครับ ขุมพลังเหมือนเดิมครับผมประดิษฐ์เจริญซาวนะฮะแล้วก็ในส่วนของเสียงกลางก็จะเป็นของโรเยน นะครับเกือบทั้งหมดเลย นี่นะครับมิกเซอร์ตัวใหม่ครับ Soundcraft Nano นะตัวนี้ก็ถอยใหม่เลยนะครับผมสวยงามเลย นี่นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆครับประดิษฐ์เจริญซาวเกือบทั้งหมดเลยนะครับผม อ่ะก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านใด ที่สนใจทางด้านผลงานของทวีชัยภาพยนตร์ รับประกันเรื่องพลังเสียงครับเบสยี่สิบเอ็ดนิ้วข้างละยี่สิบสี่ดอกครับผมเสียงกลาง ก็ข้างละแปดเลยครับผมนับดูเอาเองแล้วกันพี่น้องนะฮะจัดจ้านทางด้านเสียงแน่นอน ฮะ สิบสองบาทเอาไปทำอะไร เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่ขอเงินอะไรตัวนี้ยี่ <laughs> เออนะอ่ะก็เดี๋ยวเอาเงินไปให้เด็กๆก่อนนะครับอยากกินไอติมโอ้นะฮะมีแต่เด็กน้อยเลยทีมงานผมเนี่ยอ่ะขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมฝากด้วยนะฮะมีงานก็ติดต่อกันเข้ามาครับ